สวัสดีครับ ผมฮาดิสนิสสันที่ปรึกษาการขายจากบริษัทสยามนิสสันเซลจำกัดสาขาลาดพร้าวนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ trick เล็กๆเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ ในเรื่องของการดูว่าฝาถังน้ำมันนะครับ อยู่ฝั่งไหนของตัวรถนะครับ วิธีการดูยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ด้านในของตัวรถแล้วนะครับ สัญลักษณ์ที่จะให้ดูเนี่ยมันจะอยู่บริเวณตรงที่หน้าจอแสดงมาตรวัดของคนขับนะครับ โดยเราจะดูบริเวณตรงนี้ครับ โดยเราจะดูที่ตรงนี้นะครับ บริเวณตัวถังน้ำมันนะครับ โดยสัญลักษณ์นี้ใช้เป็นหลักสากลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรหรือยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ ไม่เว้นแม้แต่นิสสันนะครับ ดูที่สัญลักษณ์สามเหลี่ยมด้านข้างของตัวถังน้ำมันตัวนี้นะครับ ว่ามันอยู่ฝั่งไหน มุมแหลมชี้ไปฝั่งไหน แสดงว่าถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งนั้นนะครับ อย่างตัวอย่างในภาพนี้นะครับ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้าย แสดงว่ารถคันนี้ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายครับผม นี่ก็เป็นวิธีการดูง่ายๆเลยนะครับ เพียงเท่านี้ครับผม วิธีการดูถังน้ำมันว่าอยู่ฝั่งไหน เวลาที่เราไปขับรถของใคร ไม่ว่าจะเป็นรถของเพื่อนนะครับ วิธีการดูถังน้ำมันก็จะง่ายๆแค่นี้ เราเวลาเราไปเข้าปั๊มเราจะได้ไม่เข้าผิดฝั่ง จะได้เติมให้มันถูกต้องนะครับผม เพื่อจะไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพจของ ฮาดิสนิสสัน นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามมันคลิปถัดไปครับผม วันนี้สวัสดีครับ